รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สนับสนุนโดยออดัส
ไปไปไป
เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับวันนี้นะกรีนพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะแต่เป็นนายอำเภอของที่นี่นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนายอำเภอเกี่ยวกับนักปกครองครับซึ่งอาชีพนักปกครองเนี่ยเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับแต่ว่าใครจะรู้นะครับว่าอาชีพนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเผชิญกับความสะดวกสบายนะครับแต่ในขณะที่บางพื้นที่เนี่ยก็ต้องพบกับความยากลำบากความเสี่ยงความอันตรายซึ่งไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะฮะอาชีพนักปกครองเนี่ยก็ยังพร้อมอยู่เสมอที่จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้จะสนุกสนานสักแค่ไหนนะฮะไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับท่านเป็นนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับท่านนายอำเภอวีรัตน์ประเสริฐโถครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะมาคุยเรื่องของช่วงชีวิตวัยเด็กของท่านก่อนนะครับผมขออนุญาตย้อนไปสักนิดนึงท่านเป็นคนลพบุรีแต่กำเนิดเลยไหมครับ
เออไม่ใช่ครับผมเป็นคนจันทบุรีนะครับคุณพ่อเป็นทหารเรือคุณแม่เป็นครูประชาบาล
ครับ
พอคุณพ่อย้ายไปอยู่นปข.ทาง
อือฮึ
อุบลทางร้อยเอ็ดทางอีสานผมก็เลยไปเติบโตที่ภาคอีสานครับ
ครับผม
ก็เลยได้ซึมซาบชีวิตความทุกข์ยากของคนภาคอีสานมาค่อนข้างพอสมควรและบังเอิญตอนสมัยคุณแม่เป็นข้าราชการครูประชาบาลสมัยก่อนประชาบาลนี่ขึ้นกับกรมการปกครองนะฮะ
ครับ
เราก็ได้เห็นชีวิตพวกนายอำเภอพวกผู้ว่า มาทำงานเขาก็จะระดมครูมาช่วยเหลือ
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยการเป็น คนของปกครองเนี่ย หนึ่งนอกจากมีอำนาจหน้าที่มากกว้างขวางแล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
อย่างนี้ก็พอจะพูดได้ไหมครับว่าเราใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักปกครองมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ครับก็คิดว่าอยากจะเป็นปลัดอำเภออยากไปเป็นนายอำเภอ
อืม
แล้วก็คงจะได้ทำงานกับคนในหมู่บ้านในตำบลในพื้นที่นะครับ
ครับผม พอได้มีโอกาสเข้ามาทำงานแล้วจริงๆเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิใจไหมหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันสนุกสนานเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ก็ จริงๆแล้วสมัยเรียนม.4-5 นะครับมันมี inspiration อยู่2ตัว
ครับผม
อาจารย์ที่ปรึกษาให้เลือกอ่านหนังสืออยู่2เล่มซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องชีวิตพี่น้องประชาชน
อืม
เราก็ได้อ่านทั้ง2เล่ม
ครับ
เรื่องแรกคือลูกอีสานซึ่งอันนี้เราจะใกล้ชิดอยู่แล้วว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาเดือดร้อนยังไงแล้วการคนทำงานนี้เราควรจะช่วยเหลือยังไง
จะอินเป็นพิเศษอะฮะ
ครับเรื่องลูกอีสานแล้วก็ภาษาเราก็จะอ่านง่ายสลัดสลวยแล้วก็มีความรู้สึกว่าคนอีสานเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจไม่จะไปดูถูกเขาส่งเขาเสี่ยวอะไรนะฮะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ
เล่มที่2ที่ได้อ่านก็คือเรื่องปุรากง
ครับผม
ปุรากงก็จะเป็นเรื่องข้าราชการที่เสียสละลงไปทำงานในชีวิตที่ภาคใต้
ครับ
ที่บ้านปุรากงอำเภอยะหริ่งต่อกับอำเภอมายอนะครับก็มีความรู้สึก
ครับผม
คนเรา ในวัยหนุ่มเนี่ย ฝันให้ไกลมันควรจะไปให้ถึง
ครับ
นะครับแล้วก็เราควรจะทำในสิ่งที่เราทำได้แล้วในช่วงการทำงานกิจกรรมเราก็เราก็ไปได้หมดนี่ขึ้นเขาลงห้วยไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
เหลือแต่ภาคใต้เราไม่เคยลงไป
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นความต้องการลึกๆอยากจะลงไปทำอยู่นะครับผมเป็นปลัดอำเภอครั้งแรกที่
อืม
จังหวัดปราจีนบุรีสมัยก่อนยังไม่แยกสระแก้วนะฮะ
อือฮึ
ก็เป็นปลัดอำเภอ1ปีที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ได้รับประสบการณ์มากมายแล้วก็โชคดีคนอำเภอนี้ส่วนใหญ่เป็นคนอีสานเราก็เลยทำงานมากก็ไม่น่าเชื่อว่าคนภาคกลางแต่เป็นอีสานเยอะ
อือฮึ ครับ
นะครับสุดท้าย ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชวนมาช่วยงานราชการกรมนที่สวนรื่นฤดีที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับผู้อพยพเรื่องยวนซะส่วนมากครับสุดท้ายก็ไปเป็นเลขานุการท่านรองปลัดที่ทำงานภาคใต้พอดีเรื่องตอนนั้นสมัยนั้นปี
ครับ อือฮึ
2544-45 นะครับภาคใต้ก็จะเบาบางลง
ครับผม
ท่านปลัดกระทรวงที่มาก็ท่านก็เลยชวนไปด้วยเราก็เลยลงไปทำงานที่ภาคใต้
อือฮึ อือฮึ
ปี 44-45 นะเราก็เลยสัมผัสชีวิตภาคใต้
ครับผม
แต่ก่อนหน้านั้นพี่ชายผมเป็นคุณหมอก็เลือกไปใช้ทุนเป็นผอ.โรงพยาบาลบันนังสตาที่ยะลานะครับเราก็เคยไปเยี่ยมแล้วก็มีความเอ๊ะพี่เราก็อยู่ได้นี่นะ
อืม อือฮึ
ถึงแม้จะเป็นโจร
ครับ
เขาก็อยู่ได้อำเภอบันนังสตาซึ่งแรงมากในปัจจุบันนะฮะสมัยก่อนก็เป็นผอ.โรงพยาบาลแล้วก็ยังเดินทางไปได้
อะฮะ ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ถามพี่เรื่องนี้อันตรายไหมเขาก็บอกว่าโจรเขาก็ไม่ทำอะไรหมอหรอก
อืม
ช่วงที่ผมลงไปปี 47 ก็เป็นสถานการณ์รุนแรงพอดีเรื่องกรือเซะเราก็จะผ่านเหตุการณ์เป็นฝ่ายเลขานุการไปตรวจสอบข้อมูลนะครับ
อืม ครับผม
เรื่องตากใบ
อืม
25 ตุลาปี 47 นะฮะเราก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์พอดีก็เลยมีมุมมองที่อาจจะไม่เหมือนข้าราชการคนอื่นเขาเท่าไหร่นักเพราะเราก็จะดูข้อเท็จจริงเป็นเลขานุการฝ่ายสอบสวนร่วมกับทหารอะไรพวกนี้เราก็เลยรู้สึกอินกับภาคใต้
อือฮึ ครับผม อืม ก็เลยอินซึ่งคุณผู้ชมต้องติดตามช่วงหน้านะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ย จะมาเล่านะครับเรื่องของชีวิตการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าผ่านมาได้ยังไงแล้วประสบปัญหาต่างๆมาบ้างหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็เรื่องเล่าสนุกๆนะฮะจากกรมการปกครองซึ่งถือว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเสียชีวิตนะฮะ
ครับผม
นะอยู่กับเราทุกช่วงเวลาเลยต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกรมการปกครองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วกลับมาช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึ
มาทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
สะอาดตา สะอาดกาย สะอาดใจ อำเภอใสสะอาด โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องมาจากความผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องการเป็นอยู่โดยประหยัด เพื่อที่จะให้อยู่รอดและก้าวต่อไปได้โดยสวัสดี วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับคนดีของแผ่นดินอีกท่านหนึ่ง ท่านธรรมศักดิ์รัตนธัญญา นายอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ ท่านมีหลักปรัชญาในการปกครองและในการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
เรื่องการทำงานเนี่ยก็เน้นเรื่องการนำหลักการ เข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับมาเป็นแนวทางในการที่จะนำ ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมมือกันทำงานให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฮะให้เป็นไปตามอุดมการณ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขของข้าราชการองค์การปกครองเรามาโดยตลอด การทำงานเนี่ยก็เน้นอยู่2เรื่องนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องนโยบาย ตอนนี้ในส่วนของวังเย็นเรานะฮะเราก็เน้นมากเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พยายามค้นหานะเด็กเยาวชนที่เริ่มเสพ
ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นติดนะฮะแล้วก็นำมาเข้าสู่ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ
ค่ะ
ให้เขาได้มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราพยายามที่จะขยายผลนะฮะในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ไม่ว่าจะส่วนราชการไหนโรงเรียนตำบลหมู่บ้านองค์กรท้องถิ่นที่ทำเนี่ยนะฮะเรารวบรวมมาเป็นผลงานแล้วก็นำเสนออยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะที่อำเภอจัดตั้งขึ้นนะครับบริเวณที่ว่าการอำเภอเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลนะแล้วก็ขยายผลลงมาในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านนะครับนะสิ่งสำคัญไม่ว่าเราอยู่ตำแหน่งใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเรามีความสำคัญ การทำหน้าที่ดีที่สุดก็คือต้องมีทั้งความรู้มีความตั้งใจแล้วก็ ต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในการที่จะมุ่งมั่นทำงานให้เกิดประโยชน์นะกับพี่น้องประชาชนนะครับ
และนี่คือนายอำเภอของประชาชนนะคะ ท่านธรรมศักดิ์รัตนธัญญาค่ะ นายอำเภอแหวนเพชร ประจำปี 2555 ค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วเราสองคนก็หมดเวลาลงไปแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
สะอาดตา สะอาดกาย สะอาดใจ อำเภอใสสะอาด โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับวันนี้เรายังคงนั่งอยู่กับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับท่านนายอำเภอวีรัตน์นะครับผมเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของชีวิตการทำงาน ทราบมานะครับว่าท่านเคยดัง popular มากถึงขนาดที่ว่าขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเมื่อตอนช่วงปี 51ยังไงครับผมไปทำหน้าไหนถึงได้ไปขึ้นหนังสือพิมพ์
ครับ ก็ขออนุญาตเล่าต่อนะครับ
อ่า
หลังจากทำงานที่ภาคใต้เมื่อปี 47-48 นะครับ
ครับผม
ถูกส่งไปบังเอิญเหลือเกินครับก็ไปลงที่อำเภอมายอ
ครับผม
จังหวัดปัตตานีซึ่ง
อืม
เป็นพื้นที่เดียวกับที่เราอ่านปูรากงเลย
ฮะ
นะครับไปถึงผมก็เลยไปดูหมู่บ้านปูรากงก่อน
ครับ
แล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไงนี่ฮะแล้วก็เราก็เลยอินแล้วก็ทำงานด้วยความสนุกสนานสมัยก่อนมายอก็ยังไม่แรงมากขนาดนี้นะครับแต่เป็นหนึ่งในอำเภอสีแดงที่ทางทหารเขาจัดให้8อำเภอ
ครับผม
นะครับ8อำเภอของ3จังหวัดเนี่ยก็จะมีมายอยะหริ่งนะครับ ยะลังแล้วก็หนองจิกเราก็เห็นถึงปัญหาเด็กวัยรุ่นที่มาก่อเหตุในส่วนใหญ่ก็จะคือการไม่ค่อยมีการศึกษาหรือการศึกษาน้อยเราก็ไปคลุกคลีกับนักเรียนอยู่ตั้งแต่ปี
อือฮึ
48 นะครับผมเป็นนายอำเภอมายอครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดก็1 สิงหา 48 นะครับเราก็เป็นด้วยมาจนปี
อือฮึ
51 นะครับปัญหาใหญ่ของพื้นที่คือเรื่องยาเสพติด
ครับ อืม
ถ้าถามชาวบ้านเนี่ยว่าอะไรที่เขากลัวมากที่สุดคือ1เรื่องยาเสพติด2 เรื่องการก่อการร้ายเนี่ยชาวบ้านจะไม่ค่อยมีผลกระทบเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมุ่งทำ
ครับผม
ทหารข้าราชการในเครื่องแบบฝ่ายปกครองตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะช่วงหลังๆถึงจะลามมาที่พวก
อือฮึ ชาวบ้านอืม
สาธารณสุขบ้าง แล้วก็ชาวบ้านที่จะเป็นเป้าหมายคือ ทั้งคนในพุทธหรือคนอิสลามที่เข้ากับราชการอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายเขา
อืม แล้วเราในฐานะเป็นตัวแทนของราชการอย่างนี้เรามีกลัวบ้างไหมครับ
ก็ทุกคนก็กลัวหมดแล้วครับแต่ผมก็บอกตัวเองว่าเราเป็นนายอำเภอเราเป็นเบอร์หนึ่งของอำเภอเรานั่งประชุมหัวโต๊ะซ้ายตำรวจขวาทหารท่านนายอำเภอกลัวก็ไม่รู้จะสมัครมาทำไม
อะฮะ อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งเราก็ไปเรียนวิชาทหารมาด้วยสองเวลาเราทำงานเราก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับวันที่เกิดจนสุดท้ายนะครับผมไม่ได้รับ ผมก็ออกไปทำงานอย่างนี้ครับก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็ไปจับยาเสพติดกับลูกน้องปลัดป้องกัน
ครับผม
อยู่รายหนึ่งได้เงิน3.9 ล้านมั้งพร้อมกับยึดยาจำนวนมาก ก็มีเสียงบอกว่านายอำเภอจะต้องโดนเพราะว่านายอำเภอไปทำในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์เขาเราก็มัดระวังตัวตลอดนะครับแต่ด้วยความอาจจะเราไม่เฉลียวใจหรือยุทธวิธีของฝ่ายก่อเหตุก็อาจจะเปลี่ยนไปเราก็อาจจะตามไม่ทันนะครับ เราก็จะไปเน้นดูถนนใหญ่ตรวจอะไรพวกนี้ทหารเราก็ขอให้ทหารมาตรวจให้ตำรวจมาตรวจ แต่เรา เราไม่ระมัดระวังในตรงที่เราทำงานเพราะมันยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะก็กลับไปที่อำเภอ
ครับผม
เสร็จแล้วก็นำเสนองานแบบนี้ครับในอำเภอเสร็จแล้วก็ไปลงพื้นที่เพราะว่าชาวบ้านรออยู่เยอะมาก ท่านเกษตรจังหวัดอยู่ๆก็มาบอกว่าท่านนายอำเภอครับมีโครงการพระราชดำริ ขออนุญาตปล่อยปลาให้ชาวบ้านได้มีปลากินเพราะไอ้ตรงนั้นมันอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆนะ ผมก็ถามอ้าวเตรียมมาแล้วเหรอปกติเราจะเช็คมากละเอียด บอกเตรียมมาแล้วครับปลาก็พร้อมแล้วก็อยากจะให้ชาวบ้านมีกินแล้วเป็นโครงการพระราชดำริท่านช่วยหน่อยพอเหตุการณ์อะไรเสร็จพี่ก็เป็นหัวหน้าชุดลงไปที่จะไปปล่อยปลา ปรากฏว่าระหว่างที่ทำก็จะมีปลัดอำเภอมีเกษตรเจ้าของพื้นที่แล้วก็พวกข้างหลังก็จะเป็นจ่าจังหวัดมีข้าราชการโต๊ะอิหม่ามกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ประมาณ20คนพี่บอกอ้าวมาช่วยกันเร็ว
ครับผม
จะได้ไปกินข้าวกินปลาล้มวัวเดี๋ยวเขาจะต้องละหมาดช่วงบ่ายเราก็มันก็เลทมาบ้าง
อือฮึ
พอเรากำลังจะปล่อยปลาปรากฏว่ามี ตอนหลังพี่มารู้นะมาเห็นที่เขาวิดีโอจับไปได้ก็มีคนกดระเบิดจากฝั่งแม่น้ำตรงข้ามนะ
อือฮึ
ระเบิดประมาณ
จ้องเราอยู่
จ้องอยู่ว่าใครเข้ามาจะทำร้ายทั้งคณะแต่บังเอิญโชคร้ายเราไปอยู่ตรงนั้น
อา ครับผม อือฮึ
พี่ลูกน้องพี่ก็กระเด็นตกน้ำไปเกษตรจังหวัดเกษตรตำบลนะลูกชายของโต๊ะอิหม่าม พี่ก็หันไปมองพี่ก็กระเด็นตกน้ำแต่ก็หันไปมองของพี่ก็ดูจะเบากว่าเพื่อนแต่มันตกไปน้ำแล้วหมอมาบอกตอนหลังติดเชื้อรุนแรงมากเพราะเชื้อในน้ำเยอะแยะ พี่ก็สั่งเขาอย่างเดียวว่าดูแลพวกเราให้ดีแล้วก็จำได้สถิติแค่ตอนนั้นก็คือโทรบอกเจ้านาย
อา
แล้วก็กับแฟนก็เขาก็ส่งโรงพยาบาลก็สั่งเขาอย่างเดียวว่าอย่าตัดขาเพราะพี่ไม่อยากเสียขา
อือฮึ
ก็ผ่านการผ่าตัดที่ปัตตานี1 คืน ก็ท่านอธิบดีก็รีบลงไปเยี่ยมเราก็ตัวบวมไม่รู้เรื่องก็น้องก็เล่าให้ฟังพอโผล่มาก็กำลังจะไปส่งที่มอ. ปลัดอธิบดีก็ไปพอดีท่านวิชัยศรีขวัญบอกเอ้ยเต่าดีขึ้นแล้วนะไม่ตายแล้วดีๆน้องถ่ายรูปหน่อยพี่ก็ยกนิ้วขึ้นมาแชะมันก็บวมๆแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ
เท่านั้นแหละลงหนังสือพิมพ์เลย
<laughs> นะครับคนก็นึกว่าหาย
ดังเลยอะฮะ
แต่ที่ไหนได้พอไปถึงมอ.เขาบอกโอ้โหติดเชื้อรุนแรงมากในกระแสโลหิตเลือดตกต้องรื้อผ่าใหม่หมดเลยแล้วก็อยู่ในห้อง
อะฮะ ครับผม
ICU ประมาณ8 วัน
แต่ว่าในที่สุดทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับแต่ว่าจิตใจเรานี่ยัง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นชีวิต มันเหมือนกับท้าทายตัวเองนะ
อือฮึ
ว่าเราอยากจะลงกลับไปทำงานภาคใต้อีกเราอยากจะไปทำให้คนที่เขามีปัญหาได้กลับมาเป็นพี่น้องกันดีแล้วก็ยังแสดงความประสงค์กับผู้บังคับบัญชาตลอดเวลาแต่ท่านก็ไม่ให้ไปนะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
ก็ พอมาอยู่ที่กรมก็มาทำงานเรื่องภาคใต้อยู่ก็ทำงานบ้างอะไรบ้างรักษาตัวบ้างอยู่ศรีราชประมาณ8 เดือนผ่าแล้วไปอีกจนพี่เบื่อไม่รู้ผ่าเลยนะ
ครับผม
พอดีคุณแม่พี่ที่ดูแลพี่ท่านล้มป่วย
ครับผม
พี่ก็เลยบอกเจ้านายว่าผมพี่อยากมาดูนะคุณแม่ที่ลพบุรีที่ไหนก็ได้ท่านก็จับมาลงที่นี่ครับ
อืมในที่สุดก็มาเป็นนายอำเภอที่ลพบุรี
ที่ชัยบาดาลครับ
ครับผม
ก็ได้ดูแลคุณแม่ด้วย
ทีนี้ ก็เป็นเรื่องราวผาดโผนนะครับที่โอ้โฮฟังเราเพลินทีเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันนะครับเมื่อตะกี้มีโปรยมานิดๆแล้วล่ะเรื่องของปัญหายาเสพติดจะหนักหนาจะสาหัสสากรรจ์แค่ไหนติดตามชมช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ครับ ได้ครับ
ฝัน ให้ไกล ไให้ถึง
สำนักงานกสทช.มีหน้าที่บริหารกำกับดูแลและจัดสรรคลื่นความถี่กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมและกำกับดูแลการใช้เลขหมายโทรคมนาคมรวมถึงการพิจารณาอนุญาตการกำหนดหลักเกณฑ์ประเภทกิจการโครงสร้างอัตราค่าบริการตลอดจนการออกระเบียบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกสทช.ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ช่วงคบบัณฑิตสนับสนุนโดยสำนักงานกสทช.ภาษิตโบราณที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คนที่เป็นบัณฑิตคือคนดี คนดีคือคนที่คิดดีพูดดีและทำดี และที่สำคัญเป็นคนชอบธรรมและชักนำในทางที่ถูกที่ควร ภาษิตนี้ยังคงทันสมัยและอยู่จนถึงปัจจุบันและยังใช้กันได้ทั่วโลก บุคคลสำคัญสำคัญหลายคนในโลกก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน
สวัสดีครับผมบัณฑิตอึ้งรังสีจะพาคุณไปหาผลในวันนี้ ผลที่เราต้องการได้ในครั้งนี้ก็คือความเก่ง ผมมีวิธีง่ายๆที่จะทำให้คุณเก่งเร็วและคงความเป็นคนดีด้วย นั่นก็คือถ้าคุณอยากบินกับนกอินทรี อย่าใช้ชีวีกับนกกระจอก หลักการนี้คล้ายๆกับสุภาษิตไทยที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ซึ่งเป็นหลักแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งและเป็นปัญญาที่มหาศาลของคนไทยโบราณ ผมประสบมากับชีวิตตนเองผมมีวันนี้ได้ก็เพราะคนเก่งต่างๆที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ผมเป็นโค้ชให้บางคนเป็นปรมาจารย์ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จในโลกแห่งการทำงานจริงๆไม่ใช่เป็นอาจารย์ที่สอนตามตำราเท่านั้น และในทางตรงกันข้าม ผมจะหลีกเลี่ยงคนที่ไม่ดีคนทางลบคนล้มเหลวเพราะแน่นอนคนเหล่านั้นจะคอยฉุดดึงคุณพูดให้เสียกำลังใจดูดพลังทำให้คุณเหนื่อยและหมดแรงอย่าดูถูกหลักความสำเร็จข้อนี้นะครับเพราะมันเป็นหนึ่งในสองกฎแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นถ้าอยากเก่งเร็วเรื่องใดก็ตามจำไว้ ถ้าอยากบินกับนกอินทรีอย่าใช้ชีวีกับนกกระจอก แล้วกลับมาคบบัณฑิตได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานกสทช.ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพและกำกับดูแลระบบโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคให้เกิดความทัดเทียมและทั่วถึงวันนี้ในปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคเรามุ่งเน้นพัฒนาโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ฝัน ให้ไกล ไปให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับท่านนายอำเภอวีรัตน์นะครับคุณผู้ชมจะต้องงงแล้วล่ะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่นั่งคุยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ก็ยังอยู่ในบริเวณอำเภอชัยบาดาลนะครับเป็นเขตตำบลห้วยหินนะครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม นะครับชื่อโรงเรียนอันกราเซาะนะครับ
ครับผม
ซึ่งมีผู้ทรงภูมิที่เป็นหรือพูดง่ายๆว่าเป็นอาจารย์ผู้ทรงความรู้บอบอนะครับที่นี่ก็เลยเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาที่มีนักเรียนปีหนึ่งก็ประมาณ
อืม
100-200 คนนะครับมีอย่างนี้ประจำนะครับพอผมทราบผมก็เลยเข้ามาคุยเรื่องยาเสพติดบ้างแล้วเราเคยอยู่ภาคใต้แล้วก็
ฮะ อืม
อยากจะให้ความคิดที่ถูกต้องกับเด็กๆก็ได้ไปเผยแพร่ต่อไป
ครับผม ทีนี้เรื่องของยาเสพติดมีการโปรยออกมาแล้ว
ครับ
อยากทราบครับผมว่าในเรื่องหน้าที่ของทางกรมการปกครองเนี่ย
ครับ
มีภารกิจอะไรบ้างที่จะจัดการหรือว่าดูแลแก้ไขกับเรื่องของยาเสพติดครับ
ครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยเป็นภาคีที่สำคัญส่วนหนึ่งของวงจรแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
ครับผม
ร่วมกับปปส.
อืม
นะครับนายอำเภอ
ครับผม
สังกัดกรมการปกครองปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองท้องที่ทุกคนนะครับรวมไปถึงท้องถิ่นด้วยเนี่ย เราก็จะมีหน้าที่สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
อือฮึ
โดยเฉพาะหลักการของการป้องกัน
ครับ
ส่วนด้านการปราบปรามเนื่องจากกรมการปกครองมีภารกิจส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยมีกองกำลังอส.มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็จะสนับสนุนการปราบปรามร่วมกับตำรวจหรือบางท้องที่ก็จะเป็นทหารในพื้นที่นะครับว่าแต่หลักๆเราจะเน้นการป้องกันครับให้ความรู้
อืม ครับผม
ป้องกันไม่ให้ เด็กๆหรือเยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะให้ความรู้แล้วก็ป้องกัน
ครับผม
ที่สำคัญเราก็จะเป็นองค์กรหลักเป็นศูนย์หลักที่รัฐบาลแต่งตั้งเป็นศูนย์สพส.อำเภอนะครับศูนย์พลังแผ่นดิน
ครับ
เพื่อเอาชนะยาเสพติดระดับอำเภอนะครับมีนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับรองไปก็จะเป็นระดับอบต.ระดับตำบลระดับหมู่บ้าน
อือฮึ อืม ครับผม ลดหลั่นลงมา
ลดหลั่นลงมานะครับเพราะฉะนั้นในฐานะนายอำเภอก็ต้องทำหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว
ครับผม อือฮึ
ขณะเดียวกันตัวผมเองที่เคยทำงานในภาคใต้ก็เห็นว่าปัญหาเรื่องยานี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
เมื่อเรามาอยู่ในพื้นที่นี้เราก็เอาเรื่องยามาให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะกับเด็กๆผมก็เลยประสานงานกับทาง
อืม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับว่าขออนุญาตทำโครงการ
ครับ
พบกันที่เสาธง5 นาทีนะครับ
นี่กำลังจะถามพอดีว่าโครงการเสาธง5นาทีแอบสืบทราบมาว่ามันเป็นโครงการเกี่ยวกับยังไง
ครับ ครับ ก็เป็นโครงการที่เราคิดว่าเราใช้เวลา ในวันเรียนหนังสือเนี่ยนะครับ
ครับผม
โรงเรียนต่างๆวันละ5 นาทีไปพูดกับเด็กนักเรียน
อืม
พอเขาเข้าแถวเราก็ขออนุญาตครูไปจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเด็กเขา
ครับ
แล้วการพูดต่อหน้าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะครับก็เท่าที่มาอยู่นี่มี50กว่าโรงเรียนก็ตระเวนไปจนเกือบครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ผมมาอยู่ที่นี่อำเภอซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสีแดงเรื่องยาเสพติดก็เบาบางลงค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ไม่กล้าคุยว่าหมดไปนะครับเราก็มี มีการตั้งด่านร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือตำรวจบางครั้งก็จะเจอเสมอครับจะเจอเสมอให้เด็กๆเขาสร้างกรอบป้องกันตัวเองก่อนนะครับรั้วตนเองรั้วโรงเรียนในโรงเรียนก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการจะปฏิเสธยาเสพติดอย่างไรถ้าเพื่อนติดยาทำอย่างไรเขาจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาแสดงออกว่า
ครับผม ครับ อือฮึ
หากเขาติดยาเนี่ยเขารู้สึกยังไง
อืม
ผมเคยเจอเด็กนักเรียนนะครับบางคนเขารู้ว่าเขาติดยา
ครับผม
เขาก็วาดหัวใจตัวเองครึ่งหนึ่งเป็นสีดำอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวตัวเองเป็นปลาว่ายอยู่ระหว่างน้ำดำจะออกไปหาน้ำขาวก็ถามว่าน้องทำไมเขียนอย่างนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนดีเขาอยากจะไปหาสิ่งที่แสงสว่างเขารู้ว่าเขาอยู่ใน
อะฮะ อืม
จมปักอย่างนี้ละเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใฝ่ดีนะครับผมยังเชื่อว่าทฤษฎี
ครับผม
Y เนี่ยทุกคนใฝ่ดีอยู่อยากจะหาสิ่งที่ดีแต่อาจจะมีโอกาสความเหงาเพื่อนชวนหรือว่ามันสิ่งล่อใจการจะเข้ากลุ่มเข้าพวกอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสเด็กๆเสมอเราถือว่าคนไทยก็ต้องช่วยกันดูแลครับ
อือฮึ อะฮะ ครับผม ครับผม
ไม่ย่อท้อกับมันแล้วก็ต้องสร้างกรอบป้องกันตัวเองรั้วป้องกันตนเองรั้วครอบครัวรั้วโรงเรียนนะฮะ
ทีนี้ครับผมช่วงสุดท้ายของรายการเราอยากที่จะให้ท่านนายอำเภอฝากถึงน้องๆหน่อยบางคนที่โตขึ้นมาแล้วอาจจะอยากเป็นนักปกครองอยากเป็นนายอำเภออยากเท่อย่างเราอยากได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมอย่างเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับก็ฝากน้องๆเยาวชนนะครับหรือเด็กๆทุกคนนะครับถ้าหากได้มีโอกาสชมรายการนี้ ในอำเภอขอให้กำลังใจทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความฝันขอให้ทุกคนฝันให้ไกลและก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้เหมือนกับโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่งว่าเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน
ครับ
นะครับถ้าเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วน้องต้องเดินหน้านะครับต้องพยายามทำ
อือฮึ
อย่าให้ความเหงาหรือความอะไรต่างๆมันเข้ามาแล้วเราไปพึ่งยาเสพติดซึ่งมันจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณกับเราเลยนะครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในสังคมทั้งครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องอยากให้ทุกคนมีโอกาสนะครับขณะนี้เราเชื่อว่าการให้โอกาสกับคนสำคัญที่สุดนะครับให้เขาเข้าถึงทรัพยากรให้เขามีโอกาสในสิ่งที่ดีหากน้องๆมีความตั้งใจจริงขอให้ตั้งมั่นแต่ถ้าหากเราผ่านตรงนั้นไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีความสำคัญมีคุณค่า
มันจะภูมิใจนะ
มันจะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีจะเป็นกุ๊ก
อือฮึ
เป็นนักร้องเป็นอาชีพเกษตรกรที่ดีเป็นนายอำเภอเป็นปลัดอำเภอได้ทั้งนั้นขอให้น้องตั้งใจนะครับถ้าไม่เข้าใจเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตถามพี่ถามพ่อถามเพื่อนได้นะครับก็เชื่อว่า ในสิ่งที่ตัวเองฝังก็ขอให้เดินหน้าต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอย่าลืมนะครับแต่ไม่ใช่ชนแล้วงงนะเดินหน้าต่อไปสู่ตัวเองนะครับ
ครับผม อือฮึ ครับผมที่สำคัญต้องมุ่งมั่นกล้าหาญอดทนและพยายามอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับนายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับนายอำเภอวีรัตน์ประเสริฐโทครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง